สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับเซลล์อ้อมนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะอ้อมก็จะมาพามาดูชุดแต่งของ fortuner คันนี้นะคะ ว่าตกแต่งอะไรบ้างนะคะ รับรองว่าหล่อแน่ๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
น้องคันนี้นะคะก็ปรับเปลี่ยนช่วงล่างใหม่นะคะ เพิ่มความหล่อเลยนะคะ ตัวนี้นะคะที่ปรับเปลี่ยนใหม่เลยนะคะ ก็คือจะเปลี่ยนล้อแม็กเป็นขอบ สิบแปด นะคะ จะเป็นลายนี้เลย ซึ่งลายนี้ขายดีมากกำลังฮิตกันในตอนนี้นะคะ พร้อมกับเปลี่ยนโช้ค Profender นะคะ พร้อมสปริงโหลดค่ะ น่าจะเป็น Queen Series ปรับได้ สิบหก ระดับนะคะ ส่วนด้านหลังจะเป็น Piggyback ปรับได้ แปด ระดับค่ะ นอกจากจัดทรงหล่อๆแบบนี้นะคะ ก็ยังจะช่วยทำให้ในการขับขี่ของลูกค้าเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะนุ่มขึ้นแล้วก็ถนนมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้ก็ทำการแปลงหน้าแปลงท้ายมาเรียบร้อย เปลี่ยนไฟเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวถ้าแต่งเสร็จยังไงเดี๋ยวอ้อมจะมาลงรูปลงวิดีโอให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ยังไงฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ